ถ้าตอกถอยมีสิทธิ์โดนต่อยนะครับ เพราะว่ามันหวั่นผึ้งมันจะรู้ตัวหน้านี้นะครับ น้องๆต้องทำครบดีๆนะครับ ถามว่าพูดต่อยเนี่ยมันเกี่ยวกันปะล่ะมีคลิปนึงที่ผมบอกไปมันเป็นคลิปตลกนะ สรุปแล้วมันไม่เกี่ยวกัน สวัสดีครับผมทุกท่าน วันนี้ จะสาธิตทำครบนะครับ มีหลายๆท่านเนี่ยหลายๆคนเลยถามผมนะครับ แล้วก็หลายๆคลิปนะครับ ถามว่าพานเอาอะไรทำครบ มีอะไรบ้าง มีใบอะไรบ้างที่ยัดอยู่ในไส้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะบอกเลยว่ามีอะไรบ้าง แล้วใช้อะไรหุ้มบ้าง มัดยังไงทำยังไงให้มันเกิดควัน หรือว่า วิธีทำแบบไหนที่ว่าเวลาผึ้งรุมเราเนี่ย เราควรทำแบบไหนอย่างไร คนทั้งคนบนคนล่างนะครับ มาครับผมเดี๋ยวทำ จะไปตีผึ้งนะครับ ใหญ่อยู่ ปาดไปทั้งหมด3ครั้ง ครั้งนี้ครั้งที่3นะครับ แล้วก็ย่างเข้าผึ้งดุพอดี ก็ต้องทำให้มันรัดกุมหน่อยนะครับ ส่วนชุดพวกเราเนี่ยถามว่ากันได้ 100% ไหม ชุดตีของผมนะฮะไม่ 100% นะครับ เสื้อทหารลายพรางที่ผมใส่ประจำต่อยทะลุหลังหมดนะครับ ถ้าผึ้งโหดๆขึ้นมาก็คือมีไอ้โม่งหน้ากากที่มันช่วยเราได้ จุดสำคัญที่ผึ้งจะโจมตีหน้าคอ ถ้าโดนอย่างนี้เลยเนี่ย หายใจไม่ออกนะครับ ตายนะครับ สิ่งสำคัญคือหน้าคอเราก่อนที่ผึ้งจะโจมตีตามทั้งตัวนะครับ ถ้ามันต่อยเยอะๆเนี่ยมันถึงจะลามไปที่มือที่ขาพวกนี้ นะครับ ผมก็อันตรายนะครับไปทำหาเดี๋ยวหาหญ้า หงหญ้าแห้งกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผม ก็มากัน3คนนะฮะ ไปครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำคบ ตีผึ้งครับที่พิจิตร รังเดิมครับ ต้นมะขาม แวะข้างทาง ง่ายๆเลยใบตองแห้ง
ถามว่าใบตองกล้วยพานเอาแบบไหน เอาแบบนี้นะครับเนี่ยครับมันแห้งนะครับ แต่ถ้าห้อยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ ที่ห้อยติดตามต้นเนี่ย อย่างเงี้ยไม่ค่อยแห้งนะครับ หาที่มันแห้งๆเลยนะครับผม
โอ้แดดแรงนะนี่วันเนี้ย หลังจะไหม้ อันนี้ก็จะเป็นเครือจะเป็นมัดครบนะครับ
อันนี้เครือสะอึกทั้งนั้นเลยครับผมดอกสะอึกนะครับ
ดี
แต่หน้านี้มันหมดดอกไปแล้ว เนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับผม ผึ้งชอบกินด้วยนะครับ เราก็เอาไปมัดได้นะครับผมไม่จำเป็นว่าต้องใช้อะไรมัดนะครับ แต่
ไอ้กล้วยของกล้วยก็ได้ที่เหนียวเหนียวอย่างเงี้ย เนาะ ถ้าไม่มีจริงๆอ่ะ
ใช่ นี่ก็เอาไปมัดนะครับผม เป็นกาบกล้วยที่มันออกจะนั่นๆหน่อยนึงแต่ถ้าแห้งๆเนี่ยมันจะมัดไม่ได้ ก็เอาที่มันสดๆหน่อยนึงนะครับ
นี่เหนียวเหนียว
เนี่ยครับที่มันจะได้เหนียวหรือว่าเอาไปชุบน้ำนะครับ เอามามัดได้ ถ้าเราไม่มีเครือเถาอย่างอื่นประมาณนั้น อ่ะนอกจากใบตองกล้วยนะครับน้องๆ เนี่ยในฤดูฝนใช้ได้เลยนะครับเพราะว่า ข้างล่างเนี่ยไม่ค่อยแห้งอันนี้คือหญ้าแห้งตามทุ่งนาเนี่ยมิวถ่ายไป เนี่ยครับเราเด็ดได้นะครับผมเอาแล้วก็ไปรวมกันแต่ต้องมัดแน่นๆนะอันนี้หมดไวกว่า
มารวม
ใบตองนะครับ
ลุก
แต่ผสมกันได้นะครับไม่เกี่ยวว่าต้องใช้อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมัดให้ดูนะครับผม
เลย อย่างนี้ใช้ได้นะเนาะถ้ารวมเอาเนี่ยเศษตรงไหน
ทีนี้หญ้าสดนะครับ ต้นใบสนวนก็ได้นะครับเนี่ยครับใบสนวน แต่ตัวนี้เป็นเม็ดหมดแล้ว
นะครับ
ใบไม้จะใช้อะไรก็ได้ที่ห่อหุ้มนะครับผมอย่าไปเอาที่มันคันเราอะนะครับอันนั้นอันตรายหน่อยนึง เนี่ยได้มาแล้วนะครับ เดินเลยไปหน่อยนึงเจอใบสาบเสือ นะครับใช้ได้ ในหน้าฝนมันจะแตกนะครับก็มีสะเดามาหน่อยนึงจะใส่หรือไม่ใส่ก็ไม่ว่ากัน นะครับทีนี้พอของเจ้ามิวด้วยนะครับผมเพราะว่า ก็เลยเอามาเผื่ออันนี้มิวเอาใช้ฟางข้าวใช่ไหม
ใช่
อันนี้ฟางข้าวนะครับใช้ได้เหมือนกัน แต่ ถ้ามัดแน่น จะจุดได้ทีเดียวแล้วก็ดับ เพราะฉะนั้นการใช้ฟางข้าวนะครับต้องมัดให้แน่นแน่นแน่นแล้วไปหลวมสัก 4-5 เปาะคือหลวมเหมือนโทรโข่งมันบานนะครับ มันจะเกิดควันนะครับ ใบสงวนต้นใหญ่เนี่ยเดี๋ยวจะบอกพานบอกใบสงวนทำไมไม่ใช้ใช้นะครับอันนี้ไม่ใช่สูตรนะ ไม่ใช่สูตรว่าเฮ้ยต้องใช้ใบสะเดาต้องใช้ใบตับเสือใบฉงวนมารวมกันแล้วผึ้งไม่ต่อยไม่ใช่วันนี้จะออกดำออกแดงไม่รู้เพราะว่าย่างเขาผึ้งดุแล้วแล้วก็แดดออกสายแล้วด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์ ต่อยมี ถ้าตอกถอยนะครับแต่ถ้าไม่ตอกถอยเราจู่โจมถึงรังอ่ะก็โอเคอยู่แต่บางรังพอโบกปุ๊บสวนมาเต็มมือเลยก็มี หลายๆคลิปลองไปดูนะครับในเพจผมอะคลิปแรกๆอ่ะเยอะแยะเลยนะครับ ทั้งสูงๆอ่ะโดนลุมสกรรมนะครับผม <laughs> บางคนบอกมันไม่ต่อยเหรอ <laughs> ต่อยครับไม่มีผึ้งที่ไหนไม่ต่อยนะครับมันขึ้นอยู่กับเทคนิคแล้วก็ใจนะครับผม บางคนใหม่ๆเนี่ย คือออกผึ้งเลยก็มีมันต่อยนะครับในหน้าเนี้ยมือใหม่ก็ไม่แนะนำให้ฝึกอะว่างั้นเถอะนะครับ ถ้าหน้าหนาวนะครับผมไปค่อมอยู่กับรังเนี่ยบางทียังไม่ต่อยเลยนะครับ แต่ก็ต้องใช้ควันนำไปก่อนนะไม่ใช่ไปนั่งเลยนะครับผมมันมีเทคนิคในการที่เราจะเข้าไปนั่งอะไรเงี้ย นี่ฮะรวบมาอย่างนี้นะครับ แค่นี้ก็ได้นะพูดถึงนะ เนี่ยครับการมัดตรงนี้มัดให้แน่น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 ไปนะครับ เพราะว่าเวลาลงเนี่ยเราต้องมีครบลงนะครับบางคนบอกผึ้งไม่ต่อยแล้วก็เอาครบทิ้งเลย ทั้งที่ผึ้งก็ยังตอมอยู่แต่ไม่ต่อยแต่พอมันไม่เห็นมันไม่มีควันช่วยเราสักหน่อยนึงเนี่ยกลิ่นควันนะครับ เอาละ ไอตัวหากินมาก็มาแล้วเมีย ต่อยเข้าไม่เข้าไม่รู้แต่เมียเข้าไปแล้ว เมียนั่นคือมี น้ำพิษของเหล็กใน เปื้อนเราแล้ว ไอตัวอื่นที่ตอมอยู่มันเป็นสัญญาณบอกเลยว่ามันมีกลิ่น มาอีกแล้วเมียกันเนี้ยติดนะครับเหล็กไหนติดกลิ่นไอเหล็กไหนนะฟุ้งเลยกันเนี้ยนะครับ ไอตัวอื่นก็ลุมใหญ่เลยกันเนี้ยเนี้ยมาเยอะจนเต็มตัวนะครับผมเพราะฉะนั้น ครบอย่าไปทิ้งก่อนไม่ว่าผึ้งจะ ดุหรือไม่ดุนะครับบางทีมันเกิด aftershock ได้นะครับ สังเกตผมโรยมาเนี่ยผมก็จะสะพายครบจะดับหรือไม่ดับก็สะพายติดตัวไว้เสมอ กันไว้เวลาเราอยู่ที่สูงถ้าเกิดมันลุมขึ้นมาแล้วไม่มีครบเนี่ยโอ้โห ก็ลุมยับนะครับผม อันนี้ก็อีก เกตนึงนะครับผมว่าอย่าไปทิ้งครบนะครับ ไฟแช็กให้พก2ตัวเวลาเราตีผึ้ง สูงเนี่ยสำคัญนะครับ บางทีขีดจนถ่านกระเด็นนะครับผมยังมันก็ยังมีอีกตัวนึงที่จะช่วยเรานะครับ ให้เรามาขีดได้นะครับผม ถ้าพกตัวเดียวจบเลยนะครับเนี่ยครับเคล็ดลับการตีผึ้งนะครับ มีคาถาหรือเปล่าเราพาน ไอ้คาถาตีผึ้งไม่มีนะครับผมแต่เวลาขึ้นนะผมก็จะขอเป็นกิจวัตรของผมอยู่แล้วไอ้คาถาตอกทอยมีไหมพานไม่มีนะครับ ตายายไม่ได้สอนมาเลยนะครับ ไอ้ตีผึ้งนะลุงก็ไม่มีไม่ได้สอนนะครับ แต่เราขอนะครับผมไอ้ส่วนตัวผมนะถ้าใครไปก็ผมจะรู้เลยว่าเฮ้ยพรานเขาขออะไรอย่างเงี้ยอย่างมิวก็เห็นนะครับผม แต่ไม่เกี่ยวกับตีผึ้งนะครับที่เราขอคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นอันนี้คือความเชื่อนะครับแต่สมัยนี้เขาไม่ค่อยเชื่อกันแล้ว ประมาณนั้นนะครับผม ไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่เนาะ <laughs> ไม่บางคนบอกไม่เชื่อลบหลู่อันนั้นไม่ได้นะครับผม ไม่เชื่อต้องลบหลู่ใช่ไหมมิว บอกเลยว่าถ้าดวงตกดวงอะไรเมื่อไหร่แล้วผีซ้ำตำพลอยครับผม วันนั้นเราจะรู้สึก ถ้าเราไปล่วงเกินอะไรไว้อะไรเงี้ยนะครับผม มีนะครับแต่อิทธิฤทธิ์มันเสื่อมไปตามกาล คนที่เขา มีผลจริงๆก็คือดวงเขาตกนะครับ ตกจริงๆเลยล่ะนะครับ มันถึงได้เป็นผลนะครับผม เนี่ยมัดแน่นๆเห็นไหมผมจะมัดซ้ำอีกนะครับ ไม่ใช่มัดแค่นั้นผมมัดหลายเปาะไม่เน้นว่ากี่เปาะนะครับ การมัดเนี่ย ไม่ให้มันหมดไว อีเนี่ยเห็นไหมมันจะบานจุดเลยพอจุดปุ๊บโต้ลมไปเลยลมมาทั้งเราโต้เข้าไป มันสวนมาใช่ไหมควันมันก็จะมาหาเราเยอะๆ แต่ถ้า ผึ้งอยู่ประมาณ2 วาลมพัดจากตัวเราไปจุด โต้ลมไปเลยแล้วก็ควันเนี่ยไปหาผึ้งแตกช่างมันพอมันแตกปุ๊บ เราก็ตะพายครบกระดึกก็ไปหารังผึ้งแล้วก็ไปอีกทีนึง เอาควันเยอะๆโบกแค่นั้นเองนะครับผมอย่าใช้ไฟลุกนะเดี๋ยวมันจะตายนะผมแล้วก็ผึ้งไม่กลัวไฟลุก เสร็จเรียบร้อยสำหรับคลิปทำครบวันนี้นะครับเดี๋ยวทำให้พี่มิวอีกอันหนึ่งคนอยู่ล่างต้องมีนะครับน้องๆไม่ใช่เฮ้ยกูอยู่ล่างสบายนะครับแล้วก็คนข้างบนมีครบ บางทีคนข้างบนไม่โดนแต่คนข้างล่างเนี่ยน่วมอ่วมอรไทยวิ่งหนีโดดลงโดดน้ำเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นนี่คนอยู่ล่างนะครับเดี๋ยวให้พี่มิวมัด หนูต้องมัดยาวๆหน่อยลูกมาไปกระเป๋าไม่ได้ลูก เหลือแต่สาบเสือนะครับ หนูแบสาบเสือลูก พ่อตีผึ้งเจ๊
ทำเป็น
ไม่ใช่เดี๋ยว ไอ้ตรงนู้นจะเล็กหน่อยนึงหนูต้องเอามาอย่างนี้อย่างเงี้ยต้องเข้าใจใช่ป่ะ นี่แหละ แล้วหนูมีสายยัง
น่ะข้างหลังพ่อ
พอดีเลยผมถกมาไม่ได้ใช้เลยนะครับเดี๋ยวให้พี่มิว โอเคครับผมเรื่องครบวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้มาสาธิตทำครบเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับอันนี้คือคลิปทำครบลงก่อน นะครับ คลิปตีผึ้งเดี๋ยวเจอกันน้องมิวเนาะ ไปครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ